สวัสดีคุณผู้ชม Sport Bar ทุกท่านค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Sport Bar Story นะคะ รายการที่พร้อมเสิร์ฟเรื่องราวที่น่าสนใจของวงการฟุตบอลต่างประเทศทั้งในแล้วก็นอกสนามค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอดีตที่น่าจดจำหรือว่าเรื่องปัจจุบันที่น่าสนใจ เราก็ไม่พลาดนะคะที่จะหยิบยกแล้วก็นำมาให้คุณผู้ชมได้ชมไปพร้อมๆกัน ในวันนี้ Sport Bar Story ขอพามาดูกันที่ผลงานทีมชาติไทยในการแข่งขันเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์กันนะคะ หลังจากที่ทัพช้างศึกเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยการผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ในฐานะทีมอันดับที่สองของกลุ่ม F ด้วยผลงานแข่ง สาม นัด ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง ไม่แพ้ใครค่ะ รวมทั้งสามารถเก็บคลีนชีทได้ทั้ง สาม นัดอีกด้วยนะคะ นี่จึงถือเป็นผลงานที่น่าเซอร์ไพรส์แล้วก็ทำให้หลายคนเนี่ยสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับทีมชาติไทยค่ะ ทั้งที่หนึ่งเดือนก่อนหน้านี้ หลายคนยังเคยสบประมาทแล้วก็คาดการณ์กันนะคะ ว่าทีมชาติไทยจะไปไม่ได้ไกลในการแข่งขันรายการนี้ค่ะ ซึ่งหากมองย้อนกลับไปในช่วงที่ผ่านมาก่อนทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์เอเชียจะเริ่มขึ้นเนี่ยนะคะ ทัพช้างศึกก็ทำผลงานได้ไม่ดีนักเลยค่ะ เพราะหลังจากคว้าแชมป์อาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสอง มาแล้ว เมื่อช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยทีมชาติไทยก็ทำผลงานได้ไม่ดีเลยนะคะ ไล่ตั้งแต่จบอันดับที่สี่ ในศึก Kings Cup หลังแพ้ซีเรีย หนึ่ง ประตูต่อสาม แล้วก็แพ้สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในนัดชิงอันดับที่สามมา ศูนย์ ประตูต่อสองจากนั้นในเกมอุ่นเครื่องช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสาม ก็บุกไปเสมอกับไต้หวันมา สอง ประตูต่อสอง บุกชนะฮ่องกงแบบหืดขึ้นคอเลยค่ะ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ต่อมาในเกมอุ่นเครื่องช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนตุลาคม ที่ทีมชาติไทยบุกไปเยือนยุโรป ก็แพ้จอร์เจียถึง ศูนย์ ประตูต่อแปด และเสมอกับเอสโตเนีย หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งก่อนที่จะเข้าสู่โปรแกรมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สอง ทีมชาติไทยก็ประเดิมสนามด้วยการเปิดบ้านพ่ายแพ้ทีมชาติจีน หนึ่ง ประตูต่อสองนะคะ จากนั้นนัดที่สองบุกชนะทีมชาติสิงคโปร์มา สาม ประตูต่อหนึ่ง แล้วก็มีเกมอุ่นเครื่องนัดสุดท้าย ก่อนเข้าทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพด้วยการบุกไปพ่ายญี่ปุ่นมา ศูนย์ ประตูต่อห้าค่ะ นอกจากนี้ก็ยังต้องเจอกับปัญหาการเตรียมทีมในช่วงการแข่งขันที่ผ่านมาตลอดทั้งปีเลยนะคะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าในการแข่งขันที่ผ่านมาเนี่ยทีมชาติไทยจะได้ตัวผู้เล่นที่ไม่ครบสมบูรณ์เท่าไหร่นักแล้วค่ะ ที่สำคัญค่ะทัพช้างศึกมีการเปลี่ยนแปลงหัวหน้าผู้ฝึกสอนจากมาโน่โพกิ้งมาเป็นมาซาทาดะอิชิอิกุนซือชาวญี่ปุ่น ก่อนที่ทัวร์นาเมนต์จะเริ่มไม่ถึงหนึ่งเดือน และอิชิอิเองก็มีเวลาเตรียมทีมประมาณสามสัปดาห์เท่านั้นนะคะ ก่อนที่จะลงสนามนัดแรกในเอเชียนคัพ ทำให้หลายฝ่ายมองว่าทีมชาติไทยจะทำผลงานได้ไม่ดีในรายการนี้ โดยในศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ในครั้งนี้ค่ะ ทีมชาติไทยถูกจับให้อยู่ในกลุ่ม เอฟ ร่วมกับซาอุดิอาระเบีย โอมาน และคีร์กิสถาน ซึ่งทั้งสามทีมเนี่ยมีอันดับฟีฟ่าแรงกิ้งที่สูงกว่าไทยนะคะ ทัพช้างศึกประเดิมสนามนัดแรกด้วยการพบกับคีร์กิสถานทีมอันดับที่ เก้าสิบแปด ของโลก ซึ่งนี่เป็นการคุมทีมชาติไทยนัดที่สองของอิชิอิ หลังจากคุมเกมแรกบุกแพ้ญี่ปุ่น ศูนย์ประตูต่อห้า ในเกมอุ่นเครื่องซึ่งการจัดทัพนัดนี้ของอิชิอิค่ะก็ถือว่าเซอร์ไพรส์ไม่น้อยเลยนะคะ เพราะว่าอิชิอิเลือกใช้นักเตะที่เขาคุ้นเคย ไล่ตั้งแต่ตำแหน่งเกมรุก เมื่อส่งสามนักเตะอย่างสุภชัยใจเด็ด สุภโชคสารชาติ สุพนัทเหมือนตา ซึ่งเป็นสามนักเตะที่เคยร่วมงานกันครั้งที่อยู่บุรีรัมย์ยูไนเต็ด เช่นเดียวกับตำแหน่งกองกลางค่ะ เขาให้โอกาสพีรดลฉ่ำรัศมี นักเตะที่เคยร่วมงานกันที่สมุทรปราการมาจนถึงบุรีรัมย์ ออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงนะคะโดยกองหลังมีพรรษาเหมวิบูลย์และธีรทรบุญมาทันที่เคยร่วมงานกันเมื่อครั้งอยู่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเช่นกันเลยค่ะ และผู้รักษาประตูเลือกใช้ปฏิวัติคำไหมที่เคยร่วมงานกันสมัยอยู่ที่สมุทรปราการ ซึ่งจากผู้เล่นทั้งหมดที่กล่าวมามีถึง เจ็ด คนนะคะที่เคยร่วมงานกับอิชิอิได้ออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงให้ทีมชาติไทยก่อนที่อิชิอิจะแสดงให้เห็นว่าเขาตัดสินใจได้ถูกต้องแล้วค่ะ หลังทัพช้างศึกเอาชนะคีร์กิสถานไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ ประเดิมเก็บ สาม แต้มได้อย่างสวยงาม มาถึงเกมนัดที่สองของทีมชาติไทยนะคะ ลงสนามพบกับทีมชาติโอมาน ซึ่งเป็นทีมอันดับที่ เจ็ดสิบสี่ ของโลก นัดนี้ถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมากนะคะ เพราะหากว่าไทยเก็บได้อย่างน้อย หนึ่ง คะแนน ก็จะทำให้โอกาสผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์มีค่อนข้างสูง ซึ่งอิชิอิก็ยังเชื่อมั่นในขุนพล สิบเอ็ด ตัวจริงจากนัดที่ผ่านมาเหมือนเช่นเคยค่ะซึ่งตลอดเกมแม้ว่าทีมชาติไทยดูเป็นรองคู่แข่ง แล้วก็โดนบุกเข้าใส่อย่างต่อเนื่อง แต่ว่าพวกเขาก็ช่วยกันเล่นนะคะ จนได้ผลการแข่งขันที่ต้องการหลังจากที่ยันเสมอโอมานมาศูนย์ประตูต่อศูนย์ เก็บเพิ่มอีกหนึ่งคะแนนสำคัญได้สำเร็จ ทำให้หลังผ่านไปสองนัด ทีมชาติไทยมี สี่ คะแนน และเมื่อดูผลการแข่งขันกลุ่มอื่นๆ มีโอกาสสูงถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่ สี่ คะแนนในมือจะเพียงพอต่อการผ่านเข้าสู่รอบต่อไป อย่างน้อยๆ ก็ในฐานะทีมอันดับที่สามที่ดีที่สุด มาถึงเกมในนัดที่สามนะคะ ทีมชาติไทยเนี่ยพบกับทีมชาติซาอุดิอาระเบีย ซึ่งเป็นทีมอันดับที่ ห้าสิบหก ของโลก แล้วก็เป็นทีมเต็งของกลุ่ม รวมถึงยังการันตีในการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแล้วอีกด้วยนะคะ ส่วนไทยเนี่ยผลการแข่งขันในนัดนี้ก็เป็นตัวชี้วัดแล้วค่ะ ว่าจะจบอันดับที่เท่าไหร่ของกลุ่มซึ่งอิชิอิก็แสดงความมั่นใจต่อลูกทีมของเขาด้วยการเปลี่ยนผู้เล่น สิบเอ็ด ตัวจริงแบบยกชุดเลยนะคะ ผู้รักษาประตูให้โอกาสสรานนท์อนุอินทร์ แนวรับใช้สุพนันบุรีรัตน์ สุพันธ์ทองสง จักรพันธ์ไพรสุวรรณ สันติภาพจันง่อม ส่วนคู่มิดฟิลด์เป็นสารัชอยู่เย็น ซึ่งนัดนี้สวมปลอกแขนกัปตันทีมแทนธีรทรบุญมาทัน ที่ติดโทษแบนค่ะ ลงเล่นร่วมกับกฤษดากาแมน ขณะที่แนวรุกมีเจริญศักดิ์วงกร วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ ปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์ โดยมีธีรศักดิ์เผยพิมายเป็นกองหน้าตัวเป้า ซึ่งเกมนี้ทีมชาติไทยก็เล่นกันอย่างมีวินัยนะคะ แม้ว่าเกือบจะเสียประตูก่อนตั้งแต่ช่วงต้นเกม หลังจากเสียจุดโทษ แต่ว่าสรานนท์อนุอินทร์ก็ซุปเปอร์เซฟช่วยทีมเอาไว้ได้ค่ะ จากนั้นซาอุดิอาระเบียก็โหมบุกอย่างหนัก แต่ก็ทำอะไรทีมชาติไทยไม่ได้นะคะ จบเกมเสมอกันไร้สกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ทำให้ครบทั้งสามนัดในรอบแรก ทีมชาติไทยมีผลงานชนะหนึ่งเสมอสองไม่แพ้ใคร ยิงได้สองประตูและไม่เสียประตูให้คู่แข่งทั้งสามนัด ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ในฐานะทีมอันดับที่สองของกลุ่ม เอฟ โดยในรอบ สิบหก ทีมค่ะ ทีมชาติไทยจะเข้าไปพบกับทีมชาติอุซเบกิสถาน ทีมอันดับ หกสิบแปด ของโลกที่ผ่านเข้ารอบมาในฐานะทีมอันดับที่สองของกลุ่ม บี ด้วยผลงานในรอบแรกชนะหนึ่งเสมอสอง ไม่แพ้ใครเช่นกันนะคะ พวกเขายิงได้หนึ่งประตูและเสียสี่ประตู โดยจะลงสนามในวันอังคารที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย โดยจะแข่งขันกันที่สนามอัลยานูบสเตเดียม ซึ่งสถิติการพบกัน ห้า นัดหลังสุดปรากฏว่าผลัดกันชนะมาทีมละสองครั้งนะคะ แล้วก็เสมอกันหนึ่งครั้ง ด้าน ออปต้า บริษัทรวบรวมสถิติชื่อดัง นำ เอ ไอ ซูเปอร์คอมพิวเตอร์มาวิเคราะห์โอกาสของแต่ละชาติ ในการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย โดยมองว่าทีมชาติไทยมีโอกาสผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศอยู่ที่ สามสิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนอุซเบกิสถานมีโอกาสผ่านเข้ารอบต่อไปมากกว่า หกสิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะค่ะ นี่จึงเป็นอีกหนึ่งบททดสอบครั้งสำคัญของทีมชาติไทยนะคะ ว่าจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนในเอเชียนคัพหนนี้ แม้ว่าจะทำผลงานยอดเยี่ยมในรอบแรก แต่เชื่อเหลือเกินแล้วค่ะ ว่าเมื่อมาถึงรอบนี้ แฟนบอลชาวไทยก็มีหวังลึกๆนะคะ ว่าเราจะผ่านอุซเบกิสถานไปได้ ก็คงต้องมาร่วมกันเป็นกำลังใจให้ทัพช้างศึกทีมชาติไทย ในการลงสนามรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย เพื่อลุ้นสร้างประวัติศาสตร์ผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายให้ได้นั่นเองค่ะ